โอเคครับก็การสวัสดีเบลบอบนกุ๊กกุ๊กคะเนสบายผมโมเสชีวิตปอกถอกให้หมดไปนะครับที่เห็นผมมานั่งบนซาเล้งไม่ใช่อะไรครับผมว่าตอนนี้เพราะร้านของเราครับผมถอกเจริญพันธ์นะผมก็รับทำทุกอย่างทุกวงการนะครับผมไม่รถยนต์รถซิ่งรถเล็กรถอะไรก็ทำหมดตอนนี้เรามาทำเป็นรถซาเล้งก็ทำนะครับที่ทำไม่ได้แล้วลูกค้าชอบมาถามนะพี่โอมอ่าเมื่อไหร่จะทำซาเล้งบ้างสักทีไม่ทำไมไม่มีซาเล้งขายแล้วสรุปว่าวันนี้ก็เลยเอามาทำคันหนึ่งครับผมอันนี้เป็นเวฟร้อยยูบ็อกนะครับผมคนรอเฮ้ยมึง test ยังไอ้บุญมีเฮ้ยเอาของใครมากินเนี่ยเดี๋ยว ของใคร
อ๋ออยู่บนรถกระบะครับ
เอ้ย ขโมยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ขโมยครับ
เออเรื่องนะเพราะไอ้บุญรอดเนี่ยที่ให้ออกไป
กินกับพี่ต้นสองคน
เออเพราะว่า ล่าสุดที่ให้เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ให้บุญรอดกลับไปบ้านแล้ว
ครับ
เหตุผลก็เหมือนเดิมครับผมเอารถไป ขับครับผม ไปเกิดอุบัติเหตุนะ
ใช่ครับ
อืมก็แล้วเองคิดว่าจะให้กลับมาอีกไหมแล้ว
ไม่ครับ
เอาเองไม่ให้โอกาสเลยเหรอ
ไม่ครับเพราะว่ามันนิสัยไม่ดีมันสูบมาครับ
เฮ้ยมันสูบมาด้วยนะ
ครับ
มันสูบที่ไหนวะ
อยู่บ้านมันครับ
โอ้โหรอดเด้อบอกให้เลิกมันยังไม่เลิกใช่ไหมเฮ้ยชนรถกูไปหน่อย
ยัง
ไปหากูตกเลย มาสำหรับใครที่อยากจะสั่งจากอะไรก็ตอนนี้ซาเล้งของเราก็ ราคาพิเศษครับเองก็แค่อ่ารวมติดตั้งก็ สามพัน กว่าบาทหรือจะเอาทั้งคันนี้เลยก็ประมาณหมื่นกว่าบาทแค่นั้นเองครับผมก็สามารถเอาไปขับซาเล้งได้เลยครับไปเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูรถข้างในด้วยนะครับผมก็ที่พาไปดูก็พอดีลูกค้าน่าจะเอารถมาขายแล้วครับผมแต่ลูกค้ายังไม่มาก็เดี๋ยวผมจะพารีวิวรถข้างในก่อนมาตามเอ้ยขายไปแล้วเหรอ ขายดีมได้ไหมโอ้ว่าจะมารีวิวสรุปว่าดีมก็ขายไปแล้วครับผมที่จริงลูกค้าบอกว่าวันนี้เดี๋ยวพี่อมผมจะเอาดีมมาขายอีกแต่ว่า คือขายผิดพลาดนะครับผมที่จริงตั้งราคาไว้ สองหมื่นห้าพัน ครับแต่แอดมินออยขายไป สองหมื่นหกพัน ครับผมต้อง ต้องหักเงินแอดมินออยนะครับผมเพื่อ ถือว่าทำ
หักได้ไง หาเพิ่มได้ตั้งพันหนึ่งเว้ย
<laughs> ไม่ใช่ก็ไอ้ต้องคือลูกค้าไงเออตั้งไว้ไม่เป็นไรก็ที่จริงพี่ตั้งไว้ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ที่เหลือก็เดี๋ยวเป็น ร้อยหนึ่งไว้ไอ้ติ๊บ แทนที่จะลดให้เขาเสียไปเอาเขา <laughs> เพิ่มอีกเนี่ยดีมคันนี้ก็ ไม่ใช่รถที่ว่าไปต่อคนท้องนะอันนี้คนละคันอันนี้เป็นสตาร์ทมือก็ถ้าขายสตาร์ทมือก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทแหละแต่รับบอกจริงนะถ้ารับรับซื้อก็ไม่น่าไม่น่าเกิน สองหมื่น ถ้าราคาขายมันจะมีราคารับซื้อเอาจริงนะรู้ผมรับมา สองหมื่น ผมมาขาย สองหมื่นห้าพัน เอ้ยมึงมาเดินมาอีกแล้วหกอีกแล้ว กินเลยกินเลย นี่เดี๋ยวต้องพามันไปสมัครเรียนด้วยนะครับผมก็ว่าตอนนี้มีคนคอมเมนต์พี่โอมเมื่อไหร่ไอ้มันมาน้องเขามาทำงานก็ต้องให้สมัครเรียนด้วยเลยเพราะว่าจะได้มีการศึกษาอยากเรียนไหมเอาจริงเลย
อยากอยู่ครับ
แต่ตอนนี้เว้ยมันมันเรียนแบบเลยระยะระยะเวลาเราเองต้องไปสมัครเรียนไม่รู้จะโรงเรียนไหนจะรับสมัครเนี่ยเดี๋ยวไปสมัครในโรงเรียนเสนสี่แยกนี่แหละ เออเพราะว่าเองก็เรียนใกล้ๆไงไปทำงานก็ไปใกล้ๆได้ได้ข่าวว่ามีเด็กด้วยได้ข่าวพามีดงมีเด็กแล้วตอนนี้
วันละคนพี่
เฮ้ยเอาวันละคนเลยเหรอ
ครับ
เฮ้ยไหนไหนเด็กที่ไหนวะ
เด็กส่วนมากจะมีแต่เด็กละหมาดพี่ไกลๆเลย
อ๋อเองเอาแล้วเองเอาได้จัดไหม
ไม่เลย
อ๋อคุยคุยไปก่อนอ๋ออ๋ออ๋อคอยดูว่าคอยว่ากันไป
คอเสียวพี่คอเสียว
อ๋อคอเสียว ล่าสุดเห็นคอเสียวไอ้อาร์มส่งมาให้ดู
ผีดำ
เห็นมึงคอเสียวเหี้ยอะไรเห็นสิโหนกมาเลยเฮ้ยเดี๋ยวเขาคอเขาให้เปิดดูเลยเหรอ
มันเปิดให้ดูเองครับ
อ๋อเฮ้ยดูหน่อยวะใช่ไหมเฮ้ยไม่ดูดีกว่าไม่ดูเลยนึกภาพไปให้ดูแล้ว
รับปืน
เองอย่างนั้นเองชอบไหมเองเองเองเขาส่งให้ดูเงี้ยเองรู้สึกไง
ไม่ชอบอ่ะ รู้สึกเอ่อน้ำแข็งครับ
อ๋อหำแข็งเฉยแต่ว่า อยากเอาไหม
ไม่อ่ะ
อ๋อแค่หำแข็งเฉยแต่ว่าไปเรียนรู้กันไป
ครับ ครับ
ตอนนี้เองฝึกหำแข็งกับชักบ้าไปก่อน แหมหำแข็งไปแบบว่าพอแข็งก็ก่อนชักบ้าไปก่อนป่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูรถที่ลูกค้าว่าจะมาขายนะครับผมตอนนี้ลูกค้าบอกว่ามาถึงแล้วครับผมว่าไปรอผมอยู่หน้าสนามช้างปตทสนามช้างไม่ขี่มานี่เลยวะ เออวะเฮ้ยอ๋ออยากแบบ เปลี่ยนบรรยากาศอยากให้เราไปหาบ้างเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไปดูว่าสภาพจะถูกใจสายชิวอย่างผมไหม ถ้าสภาพได้นะแต่ราคาไม่ได้ เก็บไว้เถอะ เฮ้ยมาถึงนานยังคุณเนี่ย รถอยู่ไหนแก๊งนี้เหรอเฮ้ยเฮ้ยประวันเปียกว่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยไม่ใช่โอมสายกดสายกดเฮ้ยมาหมดนี่เลยเหรอ โอ้มาผมโอมสายกดเฮ้ยมากะว่ากะว่าไม่ให้ต่อราคาเลยเหรอวะเนี่ย อันนี้ใครเจ้าของรถ
ผมครับผม
โอ้ ไอ้ไอตัวเด็กลองรถเราอยู่ไหนวะไม่ใช่ลองรถด้วยเออนี่ เอ้ยทักทายวัยรุ่นเขายังเนี่ย
ทักทายเบลดีครับ
เออ
ครับไอ้อ้วน
เฮ้ย เฮ้ยยังไม่รู้จักยังไม่รู้จัก พี่พี่อ้วนธรรมดาพี่อ้วนไม่ได้อ้วนอ๋อ
โอ้
เห็นไหมเดี๋ยวเขามาเยอะมึงใจเย็นมาเออมาทักทายเขาทักทายเขาดีเอาไปไปสวัสดีครับพี่เขาพี่หน่อยดิ
สวัสดีครับ
เออเออเนี่ยทักทายพี่เขาด้วย เออ
ครับ
เอา เอาคนไหนดีคนไหนดีอันไหนแบบอยากแบบอันไหนแบบสุด เออ
ไอ้นี่มันน่าโดนพี่
<laughs> ไอเนี่ยโดน เอาโดนหมายถึงโดนอะไรวะ
โดนตีนพี่
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเข้ามาเยอะมึงใจเย็นใจเย็นกูเสียวเหมือนกันเข้ามาเยอะไอ้เหี้ยแล้วไอ้นี่แหละคนนี้ล่ะเป็นไง
น่าการคอ
โอ้ หมายถึงแบบว่าพาไปซ้อมมวยเหรอ
ใช่พี่แล้วก็เตะการคอสลบ
อ๋อ โอ้โหโหดแล้วเนี่ยอะไรไอ้เนี่ยเนี่ยพี่หนวดพี่หนวดเนี่ย
เจาะยางให้ล้มเลยพี่
โอ้โหมึงนักเลงเนี่ยเอาพี่พี่เนี่ยคนนี้แหละไอ้กางเกงนักเรียนเนี่ย
ใส่ โหนกแก้ม
โอ้โหใส่ไงวะใส่ไงลองทำ
อุ๊บเลยพี่
ฮุก โอ้โหอ่าคนท้ายเนี่ยพี่แดง
น่าจะโดนเข้าเบ้าตาจริง
โอ้โห
ตาพี่ไปหยุดเลย
หมายถึงเขาเหรอ
ที่พูดมาเนี่ย
หมายถึงผมควรจะโดนพี่
เฮ้ยเดี๋ยวมาตรงนี้คือ มาต้องเป็นคนลองรถเออจะกดละอ่าแต่ต้องบอกอันนี้เราถามว่าอันนี้รถรถไอ้หวานเปียกเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
โอ้โห เดี๋ยวถามก่อนอันนี้รถสตาร์ทมือหรือว่าสตาร์ทเท้า
สตาร์ทเท้าครับ
สตาร์ทเท้าโอ้โห เดี๋ยวเราต้องบอกก่อนถ้าสตาร์ทเท้าเนี่ยแบบ ราคามันไม่ค่อยได้ขายยาก จริง ราคา
สตาร์ทมือดี
อืมดีมต้องสตาร์ทแต่ไงก็พี่ขอดูรถก่อนแล้วกันเนาะ ไปเดี๋ยวเรามาดูสภาพรถของประวานเปียกก่อนนะครับผมว่าจะถูกใจสายถอยผมไหมไป อ่ะอันนี้ก็มากันเยอะเลยเนาะก็กลัวแบบต่อละคงราคาแล้วเออเป็นสักขีพยานไปแล้วกันแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าดรีมเนาะอันนี้เป็นสตาร์ทตัวอ่า
เท้าครับผม
สตาร์ทเท้าเนาะสตาร์ทเท้านี่ก็จริงๆมันก็ราคามันก็เองว่าไงก็ ถ้าดีไม่ค่อยได้นะอืมอันนี้ขนาดเด็กยังรู้เลยอืมไม่ค่อยใจนะ
ไม่ได้
อ่ะดูสภาพโดยรวมแล้วนะก็ เองเอางี้ รอบนี้เดี๋ยวผมจะ ไม่แบบคนคนติราคาแล้วกันไม่ต้องแบบติตำนงตำหนิเดี๋ยวผมให้บุญมีก็พอเนาะ อันนี้ลูกอะไรลูกอะไรถามก่อน
เทสเด็กเทส ลูกห้าสิบสามครับ
ลูกห้าสามแต่มึงจะติอะไรอ่ะมึงดูข้างหลังเลยเด้อ <laughs> เอามาเอาไม่ไม่บอกว่ายืนรอไกลๆได้ไหมพี่ผมอยากดูไกลๆโอ้โหอ่ะดูใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆอ่ะเอางี้อ่ะโดยรวมแล้วเองดูจากสภาพแล้วเอาเองลองดูมันอะไรแบบว่าเป็นแบบ มีตำนงตำหนิไหมคันนี้
นี่พี่
ไหนวะ
สนิมแดก
โอ้โห
ก็
อะไร
ตะแกรงรั่วพี่
ตะแกรงก็รั่ว
ใช่
อ่ะอันนี้ก็จุดหนึ่งแล้วนะมันแต่ว่ามันถ้าเปลี่ยนก็ไม่แพงหรอกอืมก็
ก็สองสามร้อยแหละ
ทัวร์กันไปอ่ะอ่ะเออนี่นี่นี่
ไฟเบอร์เน่า
โอ้โห
เนี่ยพี่
ไม่ไม่ก็พูดแล้วก็พูดตรงๆไปเลยแล้วแต่เราจะพูดตรงๆไปแล้วเนาะว่ามันเป็นอะไรยังไงเนาะอืม
ว่ากันเนาะ
อืมก็คือเราบอกไปเลยอ่ะอะไรอีก
ก็โชคเทียมพี่
เฮ้ย
บอกขนาดนั้นเลยนะ
ตายได้เลยเนี่ยพี่อันตราย
เฮ้ย
ของเทียมอันตราย
ยังไงเทสยังไง
ดูดูไงเป็นของเทียมอ่ะ
ไอ้พี่ดู
โอ้การซับโอ้การซับโอ้โห เอ้ยแล้วเจ้าของเขาคนคนนี้คนขับด้วยเดี๋ยวแล้วถ้าเกิดนั่งนานๆยังมีผลไหม
มีพี่
เป็นยังไงวะ
ช่วงล่างกระจุยกระจายหมดอะ
โอ้โห
แบบล้อคด ซี่ลวดขาด
เอ้ยเขา
อันนั้นคือระยะยาว
ใช่พี่
อ๋อเพราะ
อ๋อดูระยะยาว
นานๆไปก็จะไม่ดีนะอันนี้ก็ยังรู้ปกติถ้าสตาร์ทมือก็จะจบๆง่ายๆเลยโอ้โหลูกใหญ่หรือเปล่าเนี่ย
อืมสตาร์ทมือจบง่าย อันนี้คือลูกอะไรลูกห้าสามใช่ไหมครับผม
ห้าสาม
ห้าสามพี่
ได้นะ
เยอะได้เลย
เกมไม่ก็พังวัดไม่ได้เปลี่ยน
เออเฮ้ยนี่มันดู
ทำไม จังหวะผมบอกไงพี่แล้วมาถึงเนี้ย ไม่ล็อกเลยพี่
อ๋อเหรอ
ครับผมโอ้โหออกมาล็อกยันเกขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ล็อกที่ โอ้โหแสดงว่าวิ่งได้ดีจริง เอางี้ดีกว่า พอเขาให้เด็กขับลองลองดูได้ไหม
ได้ครับผม
เฮ้ย เองลองสักปืดตรงในปั๊มหน่อยดิ
สักปืนเขาจะด่าไหมพี่
เอาไหม ไม่เป็นไรก็อย่าไปเตี้ยปืดเอาแค่ปืด จบเลยเออแค่นั้นแหละเอาลองดูเอาไหนๆก็มาในต้องขออนุญาตเพราะว่ารถจะซื้อจะขายต้องลองกันบ้างเนาะอ่าอ่า
ไม่รอไม่รู้พี่
โอ้ย เฮ้ยได้นะนี่ไม่
ได้
อ๋อแค่แค่นี้พอแค่นี้พอแต่ว่าไม่มีสนุกสนุกอะไรได้เนาะ
ได้เลยกระชากปืนเลย
ได้นะอ่าอ่าโอเค
เดี๋ยวต้องไปลองหมอบเต็มเต็ม
เหมือนแต่ต้องลองหมอบอีกที มาเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องราคากันเนาะ ก็ดรีมตัวนี้มันก็ ถ้าจริงๆอยากได้ราคาผมก็อยากได้พวกสตาร์ทมือมากกว่านะมันจะไปง่ายกว่าถ้าไม่สตาร์ทมือมันก็ จะมีอีกราคาหนึ่งอันว่าคนขายเนี่ยอยากขายเท่าไหร่ผมอยากให้แบบลองแบบว่าราคาดูถ้าเกิดแบบผมแบบสู้ผมก็เอาแต่ว่าถ้า ราคาแบบมันไม่ได้อะ ก็ เอากลับบ้านไป เดี๋ยวผมถามมันมาจากไหนกันนะมาจากไหน
มาจากโคราชครับผม
โอ้โคราชเลย มานี่โอ้ถ้ามาก็ ร้อยกว่าโลร้อยกว่าโลอยู่ในโคราชเลยไหม
อยู่ด่านขุนทดครับ
อ๋อด่านขุนทดมานี่ก็ร้อย
สองร้อยครับ
สองอุ้ยเลยอีกดิเกือบสองร้อยโลดิ โอ้ ถ้าไม่จบกันเอางี้เดี๋ยวผมช่วยค่าน้ำมันแล้วกัน ให้เราลองว่ามาดูสภาพเนี้ยอยากขายเท่าไหร่
ผมตั้งไว้สักสองหมื่นห้าพี่
แพงเกินพี่ไม่น่าซื้อหรอกยกกระบาลไปเลย
เดี๋ยว แต่เป็นเพลงจริงเพราะว่าถ้าสตาร์ทมือมันก็โอเคนะ
ใช่เลย
นี่ว่าไงอ่ะ
สองหมื่นห้าราคาสตาร์ทมือแล้วพี่ เอาไงก็
ลองต่อเลยไหมล่ะ ไม่พี่มีราคาในใจอยู่ ว่าถ้าเกิด มันราคานี้มัน <laughs> จะขายต่อไงวะ
อืม
เขาเล่นสตาร์ทมือเรามา เอาลอง
ต่อแล้วแหละพี่
เมื่อกี้คุยกันเราแล้ว สองหมื่นห้านี่ มันมันมันแพงจริงมันมันสู้ไม่ได้จริงๆราคานี้ คือ ถ้าราคาที่แบบ ผมไปต่อได้เนาะเอาเอาจริงเลยนะ
ครับผม
คือแบบให้ผมแบบไปขายต่อได้ ผมให้เต็มที่เลย หมื่นหกไป คุยกันก่อนปรึกษาก่อนได้ปรึกษาก่อนได้ เพราะว่าพี่พี่ก็คิดว่านะมันประมาณนี้แหละ
อืมรถนี่คือรถมันไอ้นี่มาเลย
มัน
มันก็ไม่ได้แบบ
แพง
มันเพียงไป
ใช่
ก็คือจริงๆพี่สู้ประมาณนี้เอกสารอะไรเรามีไหมล่ะ อืมพี่ก็ให้เต็มที่แหละก็ถ้าหมื่นหกก็เดี๋ยว เราขี่กลับไปก็ได้ภาษีอะไรเล่มเล่มมาไหมเดี๋ยวพี่โอนให้เลย เลขบัญชีบัญชีมาเลย เลขคงเช็คเลขจะเลขพี่เช็คเลขคงเลขคงอะไรถ้าตรงก็ ก็เดี๋ยวพี่เอากลับเลยให้นี่เองขี่กลับแล้วได้เช็คด้วยนะ
ได้
เอกสารเอามาไหมเอามาเลย
เอามาครับ
สรุปไหมพี่
ราคานี้ผมขอยกกลับดีกว่าพี่
เอางี้ดีกว่าไป ไหนๆก็มาเสียเวลา
ครับ
หมื่นเจ็ดไป
เจ็ด หักค่าอะไรแล้วผมเหลือหมื่นสี่อะพี่ผมกลับบ้านดีกว่าพี่ไม่ขายดีกว่าครับ
เอาไงวะ
ก็เราก็ตามราคาหน้าร้านเรา
ไม่มันไปต่อได้ไหมมันไม่ไม่ได้สมมติออกมาสัก
อืมใช่
ไม่เขาอาจจะได้ ยี่สิบมันไปไม่ได้วะ
ใช่ไงพี่
ทำไมไลฟ์จุดนี้
อืม เอาเอางี้สรุปยังไงเรา พี่ให้สิบเจ็ดเต็มที่เลยถ้าได้ก็ พี่เอาเลยถ้าไม่ได้ก็ ยกกลับแหละอันนี้จริงๆนะสาระแหละ เอาไงถ้าถ้าพี่ช่วยค่ามันนิดหน่อยอะ สัก แล้วแต่เรานะแล้วแต่เรา มัน
ผมขอยกกลับดีกว่าพี่
เอางี้เท่าไหร่ไว้แบบ เราเปิดเท่าไหร่ยี่สิบห้า
ครับผม
จะจะลดจะลดเต็มที่เอาเท่าไหร่อะจะลดเต็มที่เลยช่วยช่วยกันไปไหนๆก็ยกมาละ
สองหมื่นครับพี่
เฮ้ยแป๊บนึงนะขออนุญาตแป๊บนึง
ครับ
ฮัลโหล ครับผม ลูกค้าซื้อรถไปวันนี้เหรอครับ ลูกค้าที่มาซื้อรถวันนี้ไปฮะ
อ่าเมื่อเมื่อเย็น
สีชมพูโดนตำรวจจับ
นะ เมื่อกี้เนี่ยนะ ห้านาทีนะนะเมื่อกี้
โดนตำรวจจับเนี่ยเพิ่งซื้อไปเมื่อกี้แล้วไง
ออกรถไปห้านาที
ถูกจ้ะ
ลูกค้าเอาเงินมาซื้อรถเสร็จไม่มีเงินจ่ายค่าค่าปรับ อ๋ออ่าอ่าอ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปหาที่โรงพัก ไอ้เหี้ยลูกค้าที่ซื้อดรีมที่พูดถึงตอนเช้าเอ้ที่ก่อนมาเมื่อกี้
พ่อพ่อยังดังอ่ะพี่
ตำรวจจับ แม่งโดนไอ้สตาร์ทมือด้วยเราก็เพิ่งขายไปเอง เนี่ยเอาจริงนะก่อนหน้านี้ผมเพิ่งขายรถไปดรีม ขายไปสองหมื่นหน่อยๆจะได้สตาร์ทมือเลย ก็เอางี้เดี๋ยวพี่ช่วยค่าน้ำมันไปเท่าไหร่วะจากนั้น พันหนึ่งพี่
ก็ แล้วแต่พี่อะ
อ่าผมช่วยไปสักพันหนึ่งแล้วกันเนาะต้องขอโทษทุกคนแล้วอันนี้ไม่ได้จริงๆไม่ได้ไม่จบก็ไม่ว่ากันเนาะไม่ว่ากันจริง
ครับ
เอางี้ เอาเอาใส่ข้างในมา
มัน
เองเอางี้พวกเองยกขึ้นช่วยเขาเดี๋ยวพี่
เลยครับ
ไปช่วยกัน คือไม่ขึ้นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปด้วยกันแหละไปโรงพักด้วยกัน ไปโอเคคลิปนี้ก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนึงก็มันไม่ได้จบกันก็ ผมช่วยเป็นค่าน้ำมันแล้วกันคือมันราคาไม่ได้เนาะเราเราลองลองไปโพสต์ขายในกลุ่มแล้วกันเนาะ
ครับผม
อ่า ไปโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมไปดีครับพี่ครับไปนะครับผมไอ้พวกเองช่วยเขายก
ครับ